ดิฉันนางสาววนิดายานกาย ครูกศน.ตำบลบ้านใหม่ สังกัดกศน.อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น กศน.ตำบลบ้านใหม่ ได้มีการดำเนินงาน กศน.ตำบล 5D พรีเมียม ดังนี้ค่ะ กศน.ตำบลบ้านใหม่ ตั้งอยู่ที่บ้านคลองเจริญหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านใหม่ มีพื้นที่ทั้งหมด1งาน เป็นอาคารเอกเทศ โครงสร้างบุคลากร กศน.ตำบลบ้านใหม่ภายใต้การบริหารงานโดย นางกัญญาสงคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสีชมพู นางวนิสาสุวรรณขันธ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางสาววนิดายานกาย หัวหน้ากศน.ตำบลบ้านใหม่ นางจารุดาวุฒิเวียงพันธ์ ครูศูนย์การเรียนชุมชนบ้านคลองสมบูรณ์ กศน.ตำบลบ้านใหม่ มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานผ่านระบบ DMIS ได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลบ้านใหม่ มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน การจัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบาย การนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินงานตามที่กำหนดจำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบ้านใหม่ มีจำนวนนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 45 คน ระดับประถมศึกษา 4 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 15 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 31 คน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมต่อความต้องการของผู้เรียน โดยการจัดทำเอกสาร สื่อการเรียนการสอน ครูมีการติดตามผู้เรียนโดยการเยี่ยมบ้านผู้เรียน การติดตามผู้เรียนผ่านแอปพลิเคชัน LINE Facebook การจัดการเรียนการสอนผ่านโปรแกรม Zoom มีการพัฒนาตนเองโดยผ่านการอบรม และการศึกษาหาความรู้จากเอกสาร ตำรา สื่อต่างๆ อยู่เสมอจำนวนผู้เรียนร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลบ้านใหม่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพจำนวนทั้งหมด 3 หลักสูตร ประกอบด้วย 1. หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัยจากผ้าจำนวน 12 ชั่วโมง เป้าหมายการดำเนินงาน 8 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน คิดเป็น100%และผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการทำหน้ากากอนามัยจากผ้า ไปใช้ป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ 2. หลักสูตรการทำเจลล้างมือ จำนวน 6 ชั่วโมง เป้าหมายการดำเนินงาน 8 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน คิดเป็น100% 3. หลักสูตรช่างทาสีจำนวน 35 ชั่วโมง เป้าหมายการดำเนินงาน 12 คน ผลการดำเนินงาน 12 คน คิดเป็น100%การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.ตำบลบ้านใหม่ ได้ดำเนินงานโครงการอบรมให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 จำนวนผู้เข้าร่วมอบรม 15 คน ผลการดำเนินงาน 15 คน คิดเป็น100%ผลที่ได้ ผู้เข้ารับการอบรม ได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรม การให้ความรู้ในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคนในครอบครัวและชุมชนได้
การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดกิจกรรมตามโครงการ การบริหารจัดการขยะในชุมชน มีผู้เข้าร่วมอบรมตามเป้าหมาย 8 คน ผลที่ได้ ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ ไปใช้ในการบริหารและจัดการขยะในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เกิดรายได้ จำนวนผู้รับบริการ การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบ้านใหม่ ได้ดำเนินการกิจกรรมตามแผนงาน โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน การบริการหนังสือในบ้านหนังสือชุมชน ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลบ้านใหม่ มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ การร่วมเป็นวิทยากรสอนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่ การเข้าร่วมจัดนิทรรศการเพื่อต้อนรับผู้บังคับบัญชาโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ อื่นๆ เป็นต้น
ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การส่งเสริมการพัฒนาลวดลายผ้าไหม การจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมในการพัฒนาลวดลายผ้าไหม มัดหมี่ ให้มีความทันสมัยและตรงตามความต้องการของตลาด โดยการนำวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญจากอำเภอชนบท มาถ่ายทอดให้ความรู้เกี่ยวกับการมัดหมี่ ลายต่างๆ เช่น ลายจกต้มกบ ลายแคนแก่นคูน การส่งเสริมการขายออนไลน์ให้กับกลุ่มทอผ้าไหม การขายผ่าน Facebook ซึ่งได้นำสมาชิกของกลุ่มเข้าร่วมโครงการการขายออนไลน์อีคอมเมิร์ซเพื่อรองรับตลาดการขายออนไลน์ในสังคมปัจจุบัน